แต่คืนวันที่คืนวันพฤหัสที่ผ่านมา
ครับ
คืนพฤหัสคืนยี่สิบเก้า
อืม
อ่า
มีกระแสข่าวมาว่าพรรคเพื่อไทยยอม
ไม่ใช่กระแสข่าวปล่อยข่าวออกมา
ปล่อยข่าวมาว่าพรรคเพื่อไทยยอมแล้ว
อ่า ยอม อ่าทิ้ง
นะพรรคก้าวไกลจะได้ตำแหน่งประธานสภาส่วนพรรคเพื่อไทยได้ตำแหน่งรองประธานสองที่นั่ง
อ่า ได้รองประธานสอง อ่าถามถาม
บนเงื่อนไข
ถามคุณวันมอนะนอมทายัง
เออ
ว่ายอมไหม
เออเออ ไม่ยอม
ประชาชาติบอกว่าไงประชาชาติคุณวันมนอมทาบอกว่าโดยปกติประเพณีปฏิบัติพรรคอันดับหนึ่ง
เออ
ได้เป็นประธานพรรคอันดับสองในรัฐบาลได้เป็นรองประธานพรรคอันดับสาม
อ่า
ครับ
ก็เป็นรอง
ใครพรรคอันดับสามตอนนี้
ไอ้ชาติไอ้ไอ้ประชาชาติ
ประชาชาติ
โอ้โห
เห็นไหม
ได้เป็นรองประธานคนที่สอง
แทนที่จะบอกว่าพรรคประชาชาติต้องได้หนึ่งตำแหน่งไม่บอกพรรคอันดับสาม
ไม่บอก
อ่า
คนต้องไปหาเองอันแรกเลยพรรค
อ่าเก๋าเก๋ากว่าไหม
อ่านี่ที่บอกยอมแล้วเสร็จแล้วบนเงื่อนไข
ครับ อ่า
ว่าทั้งแปดพรรคร่วมไอ้ฝ่ายเนี้ย
อ่า
จะชูคุณพิธาเป็นนายก
แต่ถ้าคุณพิธาไม่ได้เป็นล่ะ
แต่ถ้า
พิธาไม่สามารถฝ่าด่านสวมาได้
พรรคเพื่อไทยเป็นไง
พรรคเพื่อไทยจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลโดยก้าวไกลเนี่ยจะสนับสนุนไม่แยกตัว
ไอ้นี่คือข่าวที่ปล่อยมาตั้งแต่คืนวันพฤหัสที่ผ่านมา
ครับ อ่า แต่ปรากฏว่าพอรุ่งเช้าวันศุกร์นะ
นี่เลย นี่เลยครับ ครับ
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยชลน่านศรีแก้วงงงกับข่าวนี้ งงว่าไงพี่โอ
เออผมแปลกใจกับข่าวที่ออกมามาก
ครับ
นี่หมอชลน่านว่านะ
เออ
น่าจะเป็นเรื่องของการปล่อยข่าวมาก
อ่า
และยิ่งปล่อยข่าวว่าพรรคเพื่อไทยจะไปเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย <laughs> ยิ่งเป็นการปล่อยข่าวเลยผมพูดมาตลอดว่าเพื่อไทยไม่มีแผนสองแผนสาม
ไม่มีเลยเหรอ
หมอชลน่านว่านะ
สนับสนุนคุณพิธาอย่างเดียว
เราสนับสนุนพิธาให้เป็นรัฐบาล
แต่ ขอตำแหน่ง
เออ
ประธานสภา
ฟังเสียงคุณชัยธวัฒน์ครับ
และ
ก็ทางผมก็ไม่ทราบว่าข่าวเมื่อคืนเนี่ย มาจากไหนนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็เชื่อว่านะครับ พรรคเพื่อไทยคงไม่ได้พูดอะไรแบบนั้นเพราะว่าผลการเลือกตั้งเนี่ยมันชัดเจนนะครับว่า พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ที่เลือกพรรคก้าวไกลนะครับเลือกพรรคเพื่อไทยเนี่ย มีความต้องการที่จะให้รัฐบาลนะครับชุดใหม่กลับมาฟื้นฟูประชาธิปไตยแล้วก็แก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชน นะครับเราต้องช่วยกันนะครับไม่ทำให้ความผิดปกติ ที่อยู่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยกลายมาเป็นเรื่องปกติ นะครับดังนั้นเนี่ย ผมก็ยังเชื่อมั่นนะครับว่าทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งสมาชิกวุฒิสภา นะครับจะช่วยกันคืนความปกติให้กับระบบรัฐสภานะครับในระบอบประชาธิปไตยด้วยการยอมรับผลการเลือกตั้งนะครับให้พรรคที่ได้รับชัยชนะเป็นอันดับหนึ่งจากการเลือกตั้งเนี่ยของประชาชนเนี่ยเป็นแกนนำในการจัดตั้ง
มีสองประเด็นประเด็นที่บอกยอมกันแล้วตกลงกันแล้ว
อืมครับ
ไม่รู้เหมือนกันประเด็นที่สองกดดันไปที่สวว่าควรโหวตให้พรรคที่รวมได้เสียง
ไม่รู้ อ่า
เกินครึ่ง
คือยัง
ตอนปีหกสองอ้างปีหกสอง
อ่า
วุฒิก็ใช้แบบนี้นะ
ครับ
พี่วี ถ้าเราฟังคุณชัยธวัฒน์เมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ
คุณจับใจความได้ว่ายังไง
ใจความว่ายังยังแบบว่ามั่นใจแล้วก็ต้องทุกภาคส่วนเนี่ยนะต้องโหวตให้คุณพิธา
เห็นไหม
ทำนองนั้นแหละ
บอกเราได้เลยว่าไอ้ประเด็นว่ารู้ตกลงกันแล้วหรือไม่น่ะไม่ได้สรุปครับ
อ่า
สรุปเพียงแต่บอกว่าทุกฝ่ายต้องมารวมกันนะแล้วโหวตพิธาเป็นนายก
ก็ไม่